สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับก้อยกันอีกแล้วนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่ชื่อเรื่องของการสครับนะคะริมฝีปากนั่นเองนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้า เจ้าตัวนี้นะคะก็คือชีววิถีนั่นเองนะคะที่มีขายนะคะตามเซเว่นนะคะหรือว่า ซี เจ นั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ซองละสิบเก้าบาทเท่านั้นเนาะก็เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าเล่นแล้วก็น่าลองมากๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าช่วยในเรื่องของการสครับปากนะคะทำให้ปากเนี่ยนุ่มนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการแบบลอกอะไรแบบนี้เนาะเพราะก้อยเนี่ยพบเจอปัญหาที่หนักที่สุดสำหรับปากนะก็คือปัญหาปากลอกตรงนี้นะคะเป็นประจำไม่ว่าจะทาเป็นลิปแมทหรือว่าลิปที่รู้สึกว่าเนื้อค่อนข้างที่จะแห้งเนี่ยก็จะทำให้เกิดนะคะลอกบริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็จะทำให้รู้สึกเฮ้ยมันเจ็บแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทานอาหารอะไรที่แบบมีรสชาติเผ็ดได้ตามปกตินั่นเองเนาะก็รู้สึกว่าน่าจะมีตัวช่วยดีๆสักตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้ริมฝีปากของเราอ่ะมันนุ่มมันละมุนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไม่มีการแห้งไม่มีการลอกนะคะนอกจากลิปมันลิปบาล์มแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะก็จะเป็นนะคะพวกสครับแบบนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเนื้อของเขากันนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือดูหัวมีความหักเวอร์นะคะเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นั่นเองนะคะเนาะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะทุกคนเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อของเขาก่อนนะคะเนาะก็ขออนุญาตนะคะเด็ดหัวไปเลยในเมื่อมันหักแล้วนั่นเองนะคะเนาะจะให้ดูนะคะสำหรับเนื้อเนี่ยโอ้ยค่อนข้างที่จะออกมานะคะเป็นก้อนเลยนะอ่ะนี่ขออนุญาต เป็นก้อนแบบเนี้ยเออดูดิเนี่ยเป็นก้อนแบบนี้เลย ซึ่งจะบอกว่า มันก็อารมณ์แบบว่ามีความเข้มข้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองดูนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนเลยนี่ ปลายที่ปาก เขาบอกว่าสครับแล้วนะคะก็ให้เช็ดออกได้เลยนะคะก็ให้เราสครับไปเนาะ อ่ะเขาบอกว่าเป็นลิปบาล์มนะคะสครับริมฝีปากนะคะสูตรน้ำมันมะพร้าวอ่ะมะพร้าวเนี่ยก็อย่างที่รู้กันดีนะคะไม่ว่าจะใช้กับผิวกายก็ดีเนาะหรือว่าจะใช้กับปากก็ดีนะคะก็อย่างลิปนะคะที่ค่อยใช้นะคะเป็นเอ่อของ เอ่อไอรีนเนาะนั่นก็ทำมาจากมะพร้าวนะคะนี่สครับดีนะเม็ดเล็กไม่ได้บาดปากอ่ะนี่ อ่ามีกลิ่นความหอมอ่อนๆอ่า อืมเออดีอ่ะ นี่นะคะก็ค่อยๆขัดๆถูๆวนไปนะอ่า เขาก็จะมีแบบความร่วง บ้างนะเออนี่นี่นะคะก็จะมีแบบความร่วงหล่น นี่แต่เนื้อคือชุ่มชื่นอยู่นะเออ นี่ แล้วก็ ต่อมานะคะที่เขายังเคลมมาอีกนะคะ ด้านหลังเนาะเขาบอกว่าชีววิถีนะคะ coconut นะคะ soft lip scrub นั่นเองเนาะมีส่วนผสมนะคะจาก cocoa butter นะคะน้ำมันมะพร้าวและผงสครับจากเนื้อในมะพร้าวด้วยนั่นเองนะเฮ้ยดีงามนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็มีส่วนผสมนะคะที่เป็นธรรมชาติไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนั่นเองนะคะเนาะเหมาะสำหรับขัดผิวบริเวณริมฝีปากนะคะที่ดำคล้ำและหยาบกร้านให้หลุดนะคะออกอย่างอ่อนโยนเนาะอันนี้ก็ดีงามมากๆเลยนะเพราะปกติแล้วนางไม่ค่อยหลุดไงตรงเนี้ยเออนางจะต้องแบบว่าให้อารมณ์แบบว่าเราต้องไปดึงไปลอกออกเองนะถ้าเราไม่ดึงไม่ลอกออกเนี่ยเวลาทาลิปแล้วเนี่ยจะเห็นแบบชัดเลยนะว่าแบบมีความแบบเป็นขลุ่ยหรือว่าเป็นแผ่นออกมาเลยนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็มีวิตามินอ ีนะคะจากน้ำมันมะพร้าวช่วยนะคะสมานผิวและทำให้ริมฝีปากเนี่ยอ่อนแล้วก็นุ่มด้วยนั่นเองนะคะเนาะริมฝีปากแลดูมีสุขภาพดีขึ้นนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนั่นเองนะคะเขาบอกว่าวิธีการใช้นะคะก็คือใช้ทาทั่วบริเวณริมฝีปากนะคะขัดเบาๆและเช็ดเม็ดสครับออกได้บ่อยตามที่ต้องการเลยเออก็คือใช้ได้บ่อยนะคะเนาะตามที่เราต้องการถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยปากแห้งปากไม่มีความชุ่มชื่นหรือว่าปากเริ่มแบบว่ามีแบบเป็นแผ่นๆเนี้ยก็ให้เราเริ่มใช้ได้เลย อ่านี่ทำวนไปนะคะแล้วตัวนี้นะ ปริมาณสุทธิของเขานะคะอยู่ที่สิบกรัมนั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะอ่านี่ อ่ะขัดมาสักพักแล้วนะคะพูดไปขัดไปเนาะนี่ ก็ จะได้เป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมานะคะเช็ดออกกันเลยนั่นเองนะตัวนี้ก็คือข้อดีก็คือแบบไม่ต้องมานั่งล้างนั่งเลิ้งอะไรเงี้ย ถ้าเราลืมที่จะทำนะคะตอนแปรงฟันแล้วก็เช็ดออกอย่างเดียว นี่นะคะ อ่า คือเม็ดสครับดีมากเลยนะตรงที่ว่าไม่ละลายง่ายอ่ะเออ นี่ นี่ เช็ดไปเลยนะจ๊ะ นี่เช็ดออกแล้วนะคะปากก็จะมีความแบบอมชมพูบ้างนั่นเองเนาะก็ถือว่าดีกว่าก่อนที่เราจะสครับนั่นเองนะคะเนาะนี่ แล้วก็ ปากเนี่ยคือมีความนุ่มและก็ความชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองนะคะเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีนะเพียงแค่ราคาเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายก็เห็นว่าเขามีขายในเซเว่นด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ที่ ซี เจ ก็มีเช่นกันเพราะก็ได้มาจาก ซี เจ นะคะสำหรับตัวนี้เนาะแต่ในเรื่องของแพ็กเกจนะคะในเรื่องของฝาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบนะไปก่อนเลยนั่นเองนะคะเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาดีนะคะแล้วก็ใช้แล้วดีด้วยนั่นเองนะคะช่วยเรื่องของการสครับปากนั่นเองใครที่มีปัญหาปากคล้ำปากดำปากแห้งปากลอกนะคะก็แนะนำนะคะว่าให้ลองไปซื้อมาหาแบบมาใช้กันดูเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีเพื่อนๆเพราะว่ามันแบบไงเป็นลิปบาล์มที่ผสมสครับแล้วก็ยังคงมีน้ำมันมะพร้าวมีวิตามินอีคือดีมากๆเลยนะคะอ่ะนี่เห็นปะ ปากก็จะมีความชมพูขึ้นนั่นเองนะคะเนาะก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหามาใช้กันดูนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันแบบหน้าสดเลยนะเนื่องจากว่าตัวก็เองก็อยากจะมาใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหกโมงกับเจ็ดโมงแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็เลยจะมาใช้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนที่ก็เนี่ยจะไปอาบน้ำอาบท่านั่นเองนะคะเนาะก็ นั่นแหละก็จะไปลงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาเล่นมาลองกันนะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเนาะถ้าใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ก็ก็มี Facebook Page แล้วเนาะชื่อว่าสไตล์ก็มารีวิวก็ฝากเข้าไปติดตามมันด้วยนะคะ ส่วนช่องทางทาง YouTube เนี่ยใครยังไม่ได้กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ แล้วกลับมาเจอก้อยได้ใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย